มื้อนี้นำเสนอประวัติของซานตาคลอสในบ้านของพ่อใหญ่นะคะ เฮาเบิ่งซานตาคลอสก่อนนะคะซานตาคลอสหรือว่า tomte ในบ้านเนี่ยมีตัวนี้ที่ว่าเป็นของใหม่นะคะเป็นตัวนี้ที่ว่าหลานพ่อใหญ่ให้แม่น้อยมาวัง สองสาม ปีที่แล้วนะ เนี่ยบาทอฟฟี่เมนเบรต้า tomten ก็สิมีแถบนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้นะคะเป็นเป็นแนวซานตาคลอสที่ซื้อซื้อแล้วก็มาแต่งมาแต่งให้ลูกลูกสาวลูกชายตั้งแต่สมัยนับย้อนหลังไปประมาณสามสิบห้าปีที่แล้วนะคะทุกอย่างนี่คือสามสิบห้าปีขึ้นนะคะที่เราเห็นอยู่นี้นะคะยกเว้นตัวที่ว่าเปิดเปิดเสียงได้ตรงข้างเก้าอี้นะคะที่ว่าแม่น้อยได้มาจากหลานชายนะคะก็คือประวัติของซานตาคลอสในบ้านของแม่ใหญ่น้อยบ้านของแม่ใหญ่เนี่ยก็คือประวัติยาวนานนะคะมีตัวนี้ที่ว่ายายหน้าบ้านเฮ็ดให้แต่ว่ายายหน้าบ้านก็ตายแล้วนะคะอันนี้ถักด้วยมือ Det hon virka själv eller? Tomtenน่ะ Tomten som stannar här som hon har gör själv.
Ja, ja.
อ๋อพ่อใหญ่บอกให้ฟังเมื่อกี้พอเว้าเสร็จแม่ใหญ่น้อยก็มาถ่ายเลยอย่าลืมนะคะตัวนี้เป็นยายเราเฮ็ดอืมบ่แม่นครอบครัวเดียวกันหรอกค่ะแต่ว่าเพิ่นอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านแม่ใหญ่น้อยแต่ก่อนพ่อใหญ่อยู่อยู่อพาร์ตเมนต์หลังตรงกันข้ามก่อนที่สิมาซื้อซื้อหลังนี้นะคะเพิ่นอยู่ข้างล่างกันแล้วยายเพิ่นก็มีความรักความปรารถนาดีกับลูกสาวลูกชายพ่อใหญ่เพิ่นก็ถักให้นะคะแล้วก็ดูแลลูกสาวลูกชายพ่อใหญ่มาตลอดนะคะเพิ่นก็เลยบอกให้ฟังว่าประวัติของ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 ซานตาคลอสอยู่บ้านกับตรงนี้มันคืออีหยังนะคะแม่น้อยก็เลยจะมาบอกให้พี่น้องฟังว่าเพิ่นดูแลดีดีเด้แล้วเพิ่นก็ฮักทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้พี่น้องเบิ่งว่านี่เห็นบ่คะถ้าฮู้จักกินฮู้จักใช้ฮู้จักเก็บของฮู้จักรักษาสิ่งของมันก็ยังใหม่และดูดีแม่น้อยอยากนำเสนอตรงที่ว่าของทุกอย่างถ้าเฮาใช้ถ้าเฮาจะรักษาฮู้ถนอมในการใช้เนี่ยมันจะใช้ได้โดนนะคะคือจั่งของพ่อใหญ่จั่งซี้ของเพิ่นแต่ละอย่างเนี่ยเป็นของที่น่ายากที่โดนนะคะประมาณสามสิบปีขึ้นนะคะแต่ว่ายังใหม่เห็นบ่ถ้าเป็นพวกเฮาเนี่ยถ้าเฮาเป็นคนที่แบบว่าใช้แล้วบ่ค่อยทะนุถนอมของคิดว่าเดี๋ยวมีเงินก็ซื้อใหม่เห็นบ่แต่เรามีเงินเราบ่ซื้อใหม่เห็นบ่ของทุกอย่างเบิ่งติล่ะพี่น้องเนี่ยตัวนี้ประมาณสี่สิบปีนะคะจากงานฝีมือของคนที่รู้จักกันข้างๆบ้านเขาเฮ็ดให้แล้วก็เก็บแล้วก็ถนอมทุกปีแล้วก็ออกมาประดับในบ้าน มึงที่ละเอา ของซุมนี่ก็ตั้งแต่ลูกเราหน่อยๆเด้ค่ะ เปลี่ยนใหม่แค่ต้นคริสต์มาสอย่างเดียวนะคะ ส่วนของประดับนะคะ มากกว่าสามสิบห้าปีนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ ไฟนี่ก็มากกว่าสามสิบห้าปีนะคะ ตั้งแต่ซื้อยังบ่เคยเปลี่ยนใหม่นะคะ ไฟประดับต้นคริสต์มาสเอาเจ้าคิดเบิ่งเอาว่าการใส่ของการใช้ชีวิตของเรานี่ มันสิซ้ำใดมีหน่อยภูมิใจนำเสนอเลยเพราะว่ามาอยู่กับเราเป็นสิบสิบปี เป็นสิบปี เห็นวิถีชีวิตในการใส่ของเราเห็นบ่ของในบ้านเราทุกอย่างถ้วยจานหน้ามากรที่แม่น้อยใส่น่ะ เก่าก็จริง แต่ก็ยังใส่มาเป็นสามสิบสี่สิบปี บางชิ้นนะคะ ของในบ้านนี่มากกว่าอายุหกสิบมากกว่าอายุประมาณอายุเนี่ย มากกว่าสี่สิบปีนะคะอย่างช้อนกินข้าวของพ่อใหญ่ที่แม่น้อยใส่ทุกมื้อนี่เพิ่นได้ตั้งแต่เพิ่นเกิด ตอนนี้เพิ่นเจ็ดสิบกว่าพี่น้องคิดเบิ่งเกิดมาปั๊บแม่เฮ็ดช้อนให้เลย ในตระกูลของเพิ่นสิเฮ็ดช้อนเฮ็ดไอ้ใส่ชื่อให้เลยนะคะแม่น้อยบ่มั่นใจว่ามันอยู่ตรงใดเพราะว่าแม่น้อยใส่ของเราประจำแหละ แต่ว่าเนี่ยใส่เบิ่งเด้อช้อนนี่ตั้งแต่พ่อใหญ่อายุได้หกปีหนึ่งนะเดี๋ยวแม่น้อยหาก่อนมันสิมีเขียนชื่อเพิ่นอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ชื่อเรา เนี่ยชื่อเราช้อนคันนี้นะคะเจ็ดสิบปีขึ้นนะคะ เบิ่งนะคะช้อนอันนี้นะคะเจ็ดสิบปีขึ้นนะคะ ขอบอกนะคะว่ามันเรื่องขี้ตั๋วเป็นเรื่องจริงค่ะชื่อเพิ่นนะคะช้อนครอบครัวเพิ่นถ้าถ้าแม่คลอดลูกออกมาปุ๊บพ่อแม่เพิ่นสิเฮ็ดช้อนเป็นชื่อลูกให้ทุกคนเลยเวลานั่งกินข้าวสิได้บ่ได้เถียงกัน และบ่เฮ็ดช้อนเด็กน้อยให้นะคะต้องเฮ็ดช้อนระดับแบบว่าผู้ใหญ่ใหญ่แล้วก็ได้ติดโตใส่ไปตลอดทั้งชีวิตเห็นบ่เนี่ยแม่น้อยใส่กินประจำทุกปี ทุกมื้อแหละ ที่กินช้อน บางมื้อก็จับถืกช้อนนี่นะคะ เห็นบ่หนึ่งหนึ่งขอคิดพี่น้องลองคิดเบิ่งนะว่าวิดีโอนี้ให้อีหยังกับพี่น้องแน่นะคะโดยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ